จริงๆ ผมไปออกรายการต่างๆ นานาตอนนี้ที่เขาเชิญไปเนี่ยมันก็มี2 option นะผมคิดว่าคือเวลาเขาอุตส่าห์เชิญไปให้ไปคอมเมนต์ข่าวการเมืองในประเทศเนี่ยคือถ้าไม่ไปมันก็จะคล้ายๆเงียบๆ fade ไปเลย ซึ่งตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นนะไอ้เงียบๆ fade ไปคือในที่สุดจริง ๆ แล้วอ่ะคนเราอ่ะพอเป็นนักสร้างคอนเทนต์เนี่ยโดยอาชีพอ่ะมันเงียบๆ fade ไปไม่ได้ ถ้าไม่ทำ YouTube เลยแล้วมันไม่มีการสร้างคอนเทนต์ต่อให้คนซึ่งยังเหลืออยู่ที่เป็น subscriber ของเรา ซึ่งมันก็คือเป็นการปล่อยโอกาสให้หลุดพ้นไปเลยว่าเราจะไม่มีพื้นที่ในการเป็นบุคคลสาธารณะ คราวนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าพอออกมาจาก Voice ตอนแรกไอเดียผมคือจะไม่ทำเลยเลยนะฮะ แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าทิ้ง potential subscriber ซึ่งมีอยู่แล้วก็ไม่ทำเนื้อหาไม่ทำคอนเทนต์เลยอ่ะมันก็คือจะหายไปเลยล่ะมันก็คือเกษียณอายุราชการเลยนะฮะเกษียณอายุของการเป็นนักสร้างเนื้อหาเลย ก็เลยทำคอนเทนต์ใน YouTube คราวนี้พอทำคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยถ้าเกิดไม่มีการทำให้ตนเองอยู่ในพื้นที่สาธารณะเลย ด้วยการร่วมนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆ ในช่องอื่นๆด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ตนเองนั้นมีชื่อเสียงน้อยลง พอทำให้ตนเองนั้นมีชื่อเสียงน้อยลงในที่สุดแล้ว ในระยะยาวเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยแม้กระทั่งตัว YouTube Channel ที่ผมทำเองเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะได้รับผลกระทบ คือมันเหมือนกับพออยู่ใน industry ที่ต้องสร้างคอนเทนต์แล้วอ่ะมันต้องทำให้ตนเองอยู่ในข่าว ในระดับหนึ่งอย่างน้อยอยู่ใน circulation ของแพลตฟอร์ม Channel ต่างๆ ด้วย เพราะฉะนั้นพอเวลาสถานีไหนอุตส่าห์เชิญไปออก ผมก็ต้องไปแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะทำคอนเทนต์อ่ะแล้วคุณจะพยายามที่จะไม่คอมเมนต์ไม่อะไร มันก็สักพักเดี๋ยวผู้ชมก็จะรู้สึกมันไม่มีอะไรใหม่ๆ คราวนี้ผมก็พยายามที่จะ balance นะครับผมไปออกสถานีต่างๆเนี่ยเวลาเขาเชิญส่วนใหญ่นโยบายคือที่ไหนอุตส่าห์เชิญผมก็ไปนะครับแล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องซึ่งเราสามารถพูดอย่างสร้างสรรค์ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการติติงรัฐบาลติติงฝ่ายค้าน ซึ่งก็มีนะฮะที่ผมติติงฝ่ายค้านเนี่ยพรรคประชาชนอย่างเงี้ยพรรคสีส้มติติงรัฐบาลก็มีระยะหลังอาจจะดูเหมือนว่ามีประเด็นให้ติติงรัฐบาลเยอะจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ประเด็นที่ทางสถานีหรือพิธีกรที่เขาเชิญที่เขาชง บางทีเขาก็ชงให้ติติงรัฐบาลเยอะหน่อยระยะหลัง เพราะว่ามันมีหลายประเด็นซึ่งมันอยู่ในข่าวใช่ไหมแต่ว่าเอาจริง ๆ โดยรวมอ่ะมันคือการสร้างเนื้อหาฮะผมต้องการสร้างเนื้อหาให้คนได้เสพเพื่อสาระและความบันเทิงนะฮะเพราะฉะนั้นในการสร้างเนื้อหาให้คนได้เสพเพื่อสาระและความบันเทิงเนี่ยสำหรับผมเอาจริง ๆ แล้วอ่ะในสิ่งที่ทำในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนกันหมดสำหรับผมไม่ว่าผมจะพูดถึง Taylor Swift Brittany Mahomes เมื่อกี้เนี่ยว่าทำไมต้องถ่ายทอดสด เขาไม่ได้ถ่ายทอดสดเขาแค่ถ่ายภาพแล้วก็ส่งให้สื่อ เขาโพสต์ภาพปาร์ตี้ของเขาอะ ไม่ว่าประเด็นที่ผมจะตั้งคำถามว่าทำไมเซเลบเมืองนอกต้อง ปาร์ตี้ให้คนอื่นเห็นทำไมไม่จัด private party มาจนถึงการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเรื่องชั้น 14 หรือการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเรื่องนโยบายกฎหมายต่างๆ ตั้งแต่พรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ยันพรบห้ามตีเด็กเนี่ยนะฮะ <laughs> สำหรับผมมันเป็นเรื่องเดียวกันหมด มันคือ it's just content มันแค่เป็นคอนเทนต์คือผมไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็ไม่มีเจตนาแอบแฝง It's just content for information and edutainment นะฮะ just content ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเฟดลดอัตราดอกเบี้ย หุ้นร่วงเช้านี้ หรืออิสรภาพของธนาคารกลาง หรือ ประเด็นเกี่ยวกับ patriarchy ในประเทศไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมัน it's just content นะ there's no เจตนาร้ายหรือ ill will นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เพื่อความสนุกของผู้ชมและตัวผม ในการ have this conversation ผ่านกล้องนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดถึงใครเนี่ยก็อย่าคิดอะไรมาก เพราะว่าคนดูผมไม่เยอะ ไม่เยอะ มันยอดวิวในขณะที่ผมไลฟ์มันอยู่ประมาณหลักร้อยหลักพันนะฮะนิดหน่อยมาก แล้วก็ถ้ามีคลิปไหนซึ่งคนดูเยอะหน่อยก็จะเป็นเรื่องซึ่งอาจจะไม่ได้มีสาระที่ผมทำวิจารณ์รีวิว MV ของลิซ่าอันนั้นคนดูเยอะ อันไหนคนดูน้อยเนี่ยอันนั้นจะมีสาระ เพราะฉะนั้นอันไหนที่มีสาระและเหมือนกับว่ามี impact ทางการเมืองอันนั้นคนดูน้อย เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดถึงใครอย่าคิดอะไรมากเลยนะฮะ คือผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทย คุณแพทองธารนายกรัฐมนตรี หรือคุณเท้งนะฮะหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยหรือ Taylor Swift หรือ The Rock ผมถือว่าทุกคนเป็น character ที่อยู่ใน Public Opinion และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นส่วนผสมในการเล่าข่าว และในการ critique สังคมนะฮะสสเทคะแนนไม่เห็นชอบเสียงข้างมากสองชั้นในพรบประชามติ ก็คือมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ตีกลับเรื่องนี้หมายความว่ากฎหมายจะถูกยับยั้งไว้ก่อน 180 วัน คราวนี้แปลความว่าการแสดงจุดยืนในรอบนี้เนี่ยอย่างน้อยพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยยังพอคุยกันรู้เรื่อง ในประเด็นเกี่ยวกับการทำประชามติ ขั้นตอนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เสียงข้างมากสองชั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น เกิดขึ้นและสำเร็จได้ยาก แต่ว่าไม่ได้แปลว่าฝ่ายซึ่งต้องการให้มีการทำประชามติ โดยที่ต้องมีเสียงข้างมากสองชั้นเขาพ่ายแพ้นะฮะคือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความเชื่อที่ว่าในที่สุดเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลยด้วยซ้ำไอ้สิ่งหนึ่งซึ่งค่อนข้างชัดเจนในลูกเล่นแต่ละรอบไม่ว่าจะเป็นจากพรรคซึ่งร่วมรัฐบาล แต่ว่าไม่ได้เห็นด้วยกับพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทย แล้วก็ลูกเล่นของสว argument ต่างๆ ของสสของพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยคือในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ขั้นตอนในการที่จะยกร่างฉบับใหม่ แล้วก็ผ่านประชามติได้แบบที่ไม่สองชั้น แล้วก็ทำประชามติได้สองรอบหรือ3รอบสบายๆอะไรเงี้ยแล้วผ่านเนี่ยแล้วจะได้เนื้อหาดีๆ เป็นเนื้อหารัฐธรรมนูญประชาธิปไตยเนี่ยความฝันซึ่งจะได้เห็นอะไรแบบนั้นเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะฮะอย่างแน่นอนมันมีอะไร ที่จะขวางกันอีกเยอะนะฮะถ้าไปฟังดูในรายละเอียดนะฮะสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยดรหญิงเนี่ยเขาบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล ตนยังไม่เห็นเหตุผลในการแก้ไขกฎหมายประชามติโดยใช้หลักเกณฑ์เสียงข้างมาก2ชั้นซึ่งจะทำให้เกิดความเสี่ยงหลายประการที่ไม่ได้สะท้อนเสียงที่แท้จริงของประชาชนอาจจะเกิดข้อครหาได้ว่าผู้ที่สนับสนุนหลักเกณฑ์เสียงข้างมาก2ชั้นอาจปรารถนาในใจว่าให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นไปได้ยากขึ้นอันนั้นก็คงจะใช่นะตัวจริงก็พูดได้ถูกก็คือมันจะทำให้แก้ไม่ได้นะฮะก็คือฉบับนี้ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้จริงก็ต้องทำประชามติ2ชั้นส่วนสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนจุลพงษ์อยู่เกตเขาบอกว่าในการทำประชามติจัดทำรัฐธรรมนูญ 60 มีการจับกุมผู้เห็นต่างมีการใช้หลักเกณฑ์เสียงข้างมากชั้นเดียวโดยมีคำกล่าวอ้างว่าให้รับไปก่อนแต่เมื่อจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกครั้งกลับใช้หลักเกณฑ์เสียงข้างมาก2ชั้นนะฮะในช่วงท้ายคุณนิกรจำนงในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการร่วมลุกขึ้นชี้แจงว่าหากสภาผู้แทนราษฎรมีมติยืนยันตามเดิมแล้วร่างกฎหมายต้องถูกยับยั้งไปอีก180 วันหรือ 6 เดือนอยากจะให้ทั้งสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาช่วยการประคับประคองสถานการณ์เมื่อพ้น180 วันไปแล้วอาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นปีกว่าจะได้เข้าสู่การทำประชามตินี่ไงผมเองผมเป็นคนหนึ่งซึ่งเชื่อว่ามันจะไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฮะจนกว่าฉบับนี้โดนฉีกฮะคือพอประชาชนจะทำอะไรเงี้ยมันยากฮะสสจะทำเนี่ยยากแต่ว่าพอทหารจะทำมันจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็คงไม่ได้แก้จริงๆมั้งคุณนิกรก็บอกว่าจึงหวังว่าทั้งสองสภาจะรักษาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเพราะหากเกิดความขัดแย้งก็จะทำให้เราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการคือก่อนอื่นมันไม่ควรจะมีสวเลยทั้งหมดนะฮะทั้งสภาสูงในเมืองไทยมันไม่ได้จำเป็นถ้าจำเป็นก็มีไว้กรองกฎหมายเท่านั้นแต่คราวนี้กลายเป็นว่าการกรองกฎหมายตอนนี้มันเหมือนกับสามารถเพิ่มเงื่อนไขเข้ามาให้การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะทำให้ไม่มีสวเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นก็เซตไว้ตามที่เนติบริกรของคสช.เขาคาดคะเนได้ถูกต้องนะฮะเขาเซตไว้แบบนี้ถึงเวลามันแก้ยากอย่างไรก็ดีก็กฎหมายให้เป็น2ชั้นประชามติก็ถูกพักแขวนไว้ก่อน อย่าไปหวังอะไรมากผมพูดตามตรงคือหมายว่าผมพูดกับประชาชนที่ดูรายการนี้อยู่อย่าไปหวังอะไรมากกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพรรคที่หาเสียงกับเรื่องนี้ทุกคนก็รู้ว่ามันเหมือนกับมันเซตให้แก้ยากเพราะฉะนั้นสำหรับผมคืออย่าไปหวังอะไรมากนะฮะตอนนี้